านเนี่ยได้เล่นแค่คนเดียวนะคะ อย่างเงี้ย
เล่นไหมคะลูกเล่นไหมล่ะ
เรายังสามารถที่จะแบ่งกันเล่นได้นะคะ
เล่นไหม เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นนะคะ
ผู้จัดการคะ
อ้าวเล่นเป็นกันแค่นี้ใช่ไหมคะงั้นที่เหลือเราเอากลับ
โอเค
น้องๆบอกว่าขอท้าแข่งคุณครู
อ๋อ
คุณครูอยู่ไหน
คุณครูอยู่ไหนคะรับผิดชอบด้วย
ถ้าคุณครูไม่เป็นจะสอนลูกศิษย์ได้อย่างไร
ไหนใครเป็นคุณครูยกมือขึ้นค่ะคุณครูอยู่ทางไหนคะหายหมดเลยเป็นนักเรียนหมดเลยค่ะ ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีคุณครูเราจะเริ่มนะคะเราจะรับ อ๋อคุณครูอยู่นี่
คุณครูประภาสีนะครับคุณครูประภาสี
คุณครู
นะครับเต้นฮุลาฮูปสอนได้นะครับแต่ว่าเต้นอย่างน้อยวันละ30
ไม่ คุณครู รับผิดชอบ
นาที ลงแน่นอนนะครับ
เต้นไม่เป็นก็รับผิดชอบ ตัวแทนตัวแทน
ทีนี้
อาจารย์ รับผิดชอบนอกจากเด็กไทยจะต้องกล้าแสดงออกเลยนะคะอาจารย์แล้วก็คุณครูต้องกล้าแสดงออกเหมือนกันค่ะชื่ออะไรคะอาจารย์บอกด้วย
กติกา อันนี้ต่อให้นะอันนี้ต่อให้แล้วนะครับ
อ๋อมีทิวที่เอาแล้ว
โอ้โห ทีเอาคอเลยเอาเอว
น้องบอกเมื่อยแล้วพร้อมที่จะเล่นแล้ว ใครเล่นได้นานที่สุดนะคะพี่อันนี้จะแจกขนม5 ซองด้วยกันนะคะ
เอาใครนานที่สุดอย่าให้หล่นนะครับ
กรรมการ คะ อ๋อไม่ให้เฉพาะคนที่ชนะไงคะผู้จัดการใครแพ้ได้1
ครบ
ซองนะคะผู้จัดการเราจะไม่เล่นอีกแล้ว อ่ะ
ใครทำหล่นได้1 ซอง
ค่ะ แค่ 3 4เริ่มแข่งขันค่ะขอเพลงด้วยนะคะ เออ อ่ะรับไปค่ะแพ้
มาเลยหล่นแล้วลูกหล่นแล้วหล่นแล้วก็เอา1
หล่นแล้วก็เอา
ซอง1 ซองเยอะแยะเลยวันนี้
ตบมือด้วยค่ะกองเชียร์ อ่ะโอ้โหสุดยอดโอ้สุดมากันเด็ก
เอาหมุนด้วยเอามีหมุนด้วย
เอาอาจารย์พลัง โอ้เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลย เอาเลย กองเชียร์ทางนู้นตบมือด้วยนะคะตบมือเป็นกำลังใจค่ะ โอ้โหท่านผู้จัดการมากันเยอะค่ะทั้งสวนทั้งผู้จัดการนะคะ อ่ะ ตบมือด้วยลูกตบมือให้เพื่อนด้วย อ่ะ โอ้โห สู้กันใหญ่เลยค่ะยังเหลืออยู่1 2 3 4 5 ชีวิตนะคะ
เอาหมุนหมุนอีกรอบสิ หมุนอีกรอบสิหมุนหมุน
เอาท่ายากท่ายากเลยค่ะ โอ้โหสุดยอดไม่มีใครยอมใครเลยค่ะโอ้โห เอาท่ายากเลยค่ะ โอ้โห
มีย่อด้วยเอามีย่อด้วยอ่ะตีท่านจะสู้หรือเปล่า อ่ะย่อย่อ
เอาอีกรอบนะลูกโชว์อีกรอบนะลูกโอ้โห
โอ้โห เสียงตบมือหน่อยครับเสียงตบมือหน่อย
เอาบอกไป ยังไม่มีใครแพ้แต่กรรมการแล้ว ให้ทำขาเดียวได้นะคะจะให้ชนะเลย
ขาเดียวแล้วย่อด้วยใช่ไหมครับ โหสุดเหวี่ยงในรองเท้าก็ทิ้งเลย
การ5 ซองมาแจกค่ะ เขาทำได้ด้วยนะ เขาไม่เหนื่อยผู้ชายค่ะ5 ซองค่ะ
โอเค โอเค